สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ ก็ยังอยู่ที่ บ้านแพดหมู่ 6 นะครับ เช้าวันนี้นะครับ เวลาประมาณ 6 โมงนะครับ ก็จะมีนำสรีระร่างของท่าน ดาบตำรวจสุชาตินะครับ ไป ฌาปนสถานกันในวันนี้นะครับ ก็ขณะนี้กำลังทำการนำร่างท่านนะครับ ออกจากโลงเย็นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปวางไว้ที่ยังรถลากนะครับ
ทีนี้ มือปูนจ้ะ เหมือนนะ สองห้าตัวตัวไหนครับ อ๋อ เอา
ไปรอพุ้นไปรอ เดี๋ยวจัดการเองนี่นะ ฮะ
วาง
เอา
เบาเบาเบา
ยายนะเรายาย
ปิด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 
ยาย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 
ยายมาหนาพี่กันเลยได้ไหม
เอามือถึงอะไรนะ
ไปนี่ไปนี่
เนี่ย
เหมือนเก่านะกัน
ตีนนี่
ตรงไหม ยาวออกไปนอก
เนี่ย
เออนั่นแหละ
เอาหับเราเอาเราเอาหับเรา
ตั้งในมือนะ
มือเนี่ย
ยกหันหน่อยแล้ว เป็นเสมอนะ
เอาขามาขาขากัน
หน่อยเนี่ยไหนฮะดูไหนฮะ
ได้แล้ว
นี่อยู่ก้า
เรียกหัวนั่งคนหัวปะขายก่อนที่นี่
เอาขามาเจ็บนี่เดี๋ยวหนึ่งคนหนึ่งเขาคือคิด ขามาเจ็บมันมีความสูงมันโอ้
วันนี้
เจ็บขา
เดี๋ยวไปคิด
ก็เดี๋ยวจะรอพระสงฆ์นะครับ มานำสรีระร่างท่านไปยัง รถลากนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ ฌาปนสถานนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ
ขามาเจ็บขาไม่ได้นะมันมีความจืดมันคิด โลกเละ
เดี๋ยวต่อทีกันดิ
ย โจ๊กไหน เอา ผ่าเจ็ดเจ็ด ผ่าเจ็ดเจ็ดขางไหน เอาผ่า
ก็ ญาติๆนะครับ กำลังล่ำลากันอยู่นะครับ
ดูก็ได้ ปีมา
พระสงฆ์มาแล้วนะครับ
พระสงฆ์มา
อันปิดฝาเลย ปิดเลย
ปิดเลย
เจอกันกัน
ปิดเลย เจอกันนะ โอ้ ขวัญ
เอาผ้าเจียได้ก่อน
ก็พระสงฆ์มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปูนนี่เป็นตรงโหนเนาะ ฮะ ติด
ก็พระสงฆ์นะครับ
จนทั้งคนเนี่ยเนอะ จนทั้งคน เปิด เปิด คนมันหลายแล้ว
ก็เป็นบ้านคนดินเท่นะ
ก็เรียบร้อยครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ เพื่อความสวยงามเป็นลำดับต่อไปนะครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ